ด้า เออ แพนด้า ได้เอากระต่ายมาเลี้ยงอะเอาไหมแพนด้าเลี้ยงกระต่ายไหม เลี้ยงเปล่า ฮะ อ๋อแพนด้าจะเลี้ยงน้องเหรอ เลี้ยงกระต่ายเปล่ากระต่ายน่ารักนะ เอาเปล่า เอาไหม เอาไหม เอาเปล่า เอาไหมแพนด้า ไม่เอาอ๋อแพนด้าจะเลี้ยงน้องเหรอน้องแพนด้าเหรอลูก เหรอง่วงนอนยังเนี่ยหนุนน้องสน ว่าง ดูน้องอลิสมาแล้วแพนด้าแพนด้าดูน้องอลิสมาแล้วลูก น้องอลิสมาแล้ว ทุกคนดูน้องแพนด้าหนุน เนี่ย ดูน้องแพนด้าเยอะเลยแพนด้ามีน้องเยอะเลย แล้วแพนด้าก็เลี้ยงน้องเก่งด้วยนะทุกคนใช่ไหมแพนด้า แพนด้า แพนด้าแพนด้าเลี้ยงน้องเก่งใช่ไหมลูก แพนด้า ด้า ด้าเลี้ยงน้องเก่งใช่ไหมครับ